ครับผม
ชาติเลย
เจอยัง นะครับบรรยากาศเข้าครัวตอนเย็นนะครับ <laughs> ครับชีวิตในเรือการใช้ชีวิตในเรือครับมาดูกัน บรรยากาศยามค่ำคืน ครับเตรียมตัว อุปกรณ์ กินกาแฟแล้วนอน ตอนนี้วุ่นวายกับอุปกรณ์ เกี่ยวเลยสับคอสับหัว สับตูด ไม่มีตัวเราก็คิด ด้านหลังก็จะเป็นพ่อครัวหัวป่านะครับเฮียเข้าครัววันนี้
อันนี้เป็นผู้หญิงค่ะ
แฝงตัวเป็นผู้ชาย
<laughs> บรรยากาศเนี่ย นะครับบรรยากาศ
เบาไม่ต้องเบาใส่เครื่องแล้ว
ไอ้นี่ใส่ไว้ดิ
น้ำเดือดแล้วนะครับ ส่วนข้าวนะครับหุงเรียบร้อย นี่แหละครับการใช้ชีวิตในเรือ นะครับนี่เต็มหม้อเลย หุงเองกับมือ นะครับ ส่วนหม้อต้ม ขิงข่า
โอ้ยจะกินดีปะวะ
ใส่ลงไป
เดี๋ยว มันเดินไหม
ข่าลอย
มันเดิน
ใส่เครื่องเข้าไปแล้วนะครับ
น้ำเข้า
เติมน้ำไปหน่อย
พอแล้ว เยอะหลาย
สดน้ำ ครับไม่ใส่ไปทั้งโคกหรอกครับ
ก็
นี่นะครับการใช้ชีวิตในเรือเนาะ
เจอไม่เจอ
สนุกสนานกันไป
เจอเดี๋ยวก่อนนะใจเย็น
ไม่เครียดไม่เครียด
แล้วก็เปิดไปเปิดเมนูก่อน
เดี๋ยวมากินด้วยกันครับ
ใส่นะ
นี่ครับ ต้มยำเมนูอะไรครับต้มยำปลาเก๋า
กระพงล้วนๆครับ
ปลาเก๋าเนาะ
ปลาเก๋าล้วน
น้ำลายไหล
เอ
ครับเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับรอเดือดเดี๋ยวจะเอาปลาเก๋าใส่
ไปยุ่งมา
หัวไอ้
ได้เวลา
ยุ่งใส่ไปเลย
เก๋าเหรอครับ
ปลาเก๋าลงแล้วนะครับ
ตัวเป็นตัวอย่าใส่
มีสูตรครับกุ๊กมาเอง
ใส่ไปเยอะใส่ไปเรื่อยที่เป็นชิ้นใส่ไม่หมดแล้วไปอย่าไปยุ่งมันปล่อยมันเลย
คนคนคน
อย่าเป็นคนไม่ได้กินเลยนะ
เพราะว่า
เหม็นคาวเลยแล้ว
เป็นสูตรนะครับสูตร
ปลาเนี่ย ถ้าใส่เรียบร้อยก็ปล่อยไปก่อนให้มันเดือดให้พลาดแล้วค่อยไปจะปรุงจะชิมจะคนอะไรก็ว่ากัน
ให้มันสุกก่อน
ตอนนี้มันอย่าไปยุ่งมันปล่อยมัน
แล้วตัวที่อันนี้เป็น อันนี้ใส่ทีหลังเหรอ
เป็นทอด
ไอเป็นตัวที่ไปทอดครับ
อ๋อเอาที่เป็นท่อนลง
ทอดในคือต้มยำ
อันนี้เป็นต้มยำที่หั่นเป็นชิ้น
เห็ดนางฟ้าใช่ไหมเห็ดนางฟ้า
ๆมีเห็ดนะ
เห็ดนางฟ้าเดี๋ยวก็จะเราจะเอาเห็ดนางฟ้าใส่นะครับ
มีเห็ดด้วยเหรอ
นึกเอาครับ
ผมถึงว่าผมไม่ได้
ครับ
ผมมีไข่ด้วยไข่เจียว
นี่โอเคครับ
มีพริกไข่เจียวอีกนะครับ
นี่ เดี๋ยวรอ ให้น้ำเดือด หอมกระจายนะครับ น้ำเดือดแล้วรอชิมได้เลย นะครับ รู้นะว่าดูคลิปผมอยู่หิวอ่ะ นะครับเดี๋ยวมากินด้วยกัน ชีวิตในเรือก็แบบนี้แหละครับ
ใส่หมดเลย เดี๋ยวน้ำเดือดก่อนใส่หมดเลยฟักใส่ให้หมด
อ๋อ อันนี้อะไรพริกเผา
ที่พริกเผา
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นเอาไว้ทอดเนาะ
ครับอันนี้
เอาไว้ทอดเรามีอาหารรอบดึกนะครับ มา ดูบรรยากาศข้างหน้ามั้งครับเสร็จแล้วยังมัดเบ็ด นะ ปลาอันนั้นมัดดีไหมน่ะ
เอาทำไมไปคนละกับ
นั่นน่ะ
คนละทาง
มัดดีป่ะน่ะ
ไหนครับ
คันหัวเลื่อนน่ะ
ทางวัด
ครับรอชมในคลิปยาวๆกันนะครับผมบรรยากาศ ตกปลาทำกับข้าว
ใส่มะนาวอีกเล็กน้อยให้มันแซ่บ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 
เป็นไงครับ ดูสีสันตอนนี้
ไง โอเคมันแต่ปรุงในหม้อ
น้ำลายไหล
กดมะนาวไปอีกหน่อยนึงนะเบียร์เย็นๆนะโอ้ยไก่เลย
อ๋อ
ขอบอกเมา
ชีวิตในเรือเนาะ สุดยอด
เหยียบลงไม่พ้น
<laughs>
ไปโดนอะไรวะ
นะครับก็จะประมาณนี้นะครับการใช้ชีวิตในเรือนะบ้านหลังหนึ่งนะ อยู่แบบ
เนี่ย
นี่
เด็ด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  แล้วไข่เจียวร้อนๆข้าวร้อนๆโอ้โห
นมออกครับน
นม
นมไหนครับนมผมครับ
มออก <laughs> เป็นไงครับ
ใช้ได้
เนี่ยเข้าครัว
เอานี้ยกของ
เจ้า
ยกไปไว้ไหนดีเอ่ยตรงนี้ก่อน
หน้าด้านหน้านั่นนะครับ
มันจะโค้งไปฟ้าขอวางไปทำเมนูอื่นต่อ ขอว่า ใส่ไป กระทะ
นี่มาใส่ไข่เจียว
อันนี้ไหม อันนี้ไหม
ใช่ใช่ขาวๆนั่นแหละครับ อดใจไม่ไหวครับนะเดี๋ยวขอชิมหน่อย
ก็ขาดเค็มก็หยอดน้ำปลาไปหน่อย
เฮียเขา ครัว อย่าลืมนะครับปลาเก๋าต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ
จานเหรอ
ใส่แบบไม่ต้องคนนะครับ
ไม่มีเหรอไม่มีถ้วยเหรอ
อยู่ข้างบนไงอยู่ในตะกร้าอยู่อีกแอบนึงอ่ะ
ถ้วย ก้าไม่มีเหรอถ้วย มีอะไรไต
ขอบอกสุดยอด ต่อไปก็เป็น
เมนูบ้านๆไข่เจียว
เมนูบ้านๆไข่เจียวทะเลเนาะ นะครับ
ไข่เจียวทะเลครับ
<laughs>
ก็ทำอะไร
นี่ครับมากินด้วยกันนะครับมีอาหารอะไรนะปลาทอดไข่เจียวแล้วก็
โอ้ยเหี้ยแล้วโอ้
ต้มยำ
แรงดีไปหน่อย
ขอบอก
อีกสักฟอง
ครับ
ฟองหน่อย หลายคน
เฮียเข้าครัว อยู่บ้านทำประจำไหมเนี่ย
ครับ ผมนี่แหละคนทำ
อ๋อ
ผม
ล่ะ
สุรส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 อูมามิ
ผงนัว ได้กลิ่นก็หอมแล้ว
ขอติดเตาก่อนดีกว่า
โอ้ยังไม่ใส่
นี่ครับบรรยากาศ
ก่อนทำอะไร
รายการทำอาหารนะครับผู้ชายเข้าครัว บอกเฮียเข้าครัวอย่างวันนี้
ก่อนทำอะไรก่อนเขาปลานี่หน่อย ผมใส่เกลือไปแล้ว
เขาเกลือ
เขาเกลือก่อน เขาไว้ก่อน
หอมนะครับ ไข่ปูไข่ปู เอฟเฟกต์มา
ล้าง
เดี๋ยว อะไรจะปานนะ ว้าว ยอดสุดยอด ไข่เจียวทะเลครับ ปีนป่ะ ปีนป่ะ
กินหมายถึงไง
กลัวไม่ลงหม้อเหรอ
อ๋อ ไอ้ตอนกลับทำไมเนี่ย เหรอ
<laughs> อย่าเสี่ยงเลยไข่มันจะสุกแล้ว
<laughs> ไข่เรามีเยอะไข่มีเยอะ
<laughs>
ไข่มันหลายฟองค่อนข้างจะกลับยากนิดนึง
โอ้สวย
มันเป็นอย่างนี้แหละ
สุดยอดนะครับ
จับเลยครับเอฟเฟกต์มา
เอฟเฟกต์ใหม่แล้วครับ นี่เป็นไงครับได้กลิ่นหอม
หิวเลย
ว้าว
รู้แล้วว่าหิวแน่นอน
รู้เลยว่าหิวแน่นอนนะ
เพราะคนกำลังรถติดอยู่บนถนนหิวแน่นอน
<laughs> ดูถนนหนทางดีๆนะไม่ใช่ดูไข่เฮียไม่ได้นะเฮ้ยไข่เฮีย
วันนี้ ไข่เฮียเลย บอกว่าตอนนี้รถติดหิวข้าวแล้วแน่นอน
เออมองไข่เฮีย
ชัวร์ใช่ไหมตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งหิวโอ้กำลังติดเลย
<laughs> จังหวะมาดูไข่ มาดูไข่เฮียครับเริ่มเหลืองแล้วครับ
โอ้หอมจุ๋ยหอมจุ๋ย
บอกไข่
นี่ถ้าเป็นระบบ 4G 5G อะไรนะที่เขาได้กลิ่นด้วยอ่ะ
<laughs>
6D อ่ะ เหมือนกัน โอ้ยกินหมดไหมเนี่ย ไข่เจียวหอมอรุงปุง
ว้าว
โอ้มันหอม น่าจะอมน้ำมันเยอะนะ เอาไปรวมๆอย่าเราอย่าไปโลกสวยมาก
ว้าว กินได้แค่กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
ใช่ ไม่น่าก็ต้องกิน เพราะว่าอย่าไปโลกสวยเยอะอมน้ำมัน
ครับกับข้าวครับ
อยู่ไม่ถึง100 ปีแน่นอนบอก
<laughs>
เชื่อผม
70-80ก็เล่นแล้ว
กลัว
ต่อไปก็จะเป็นปลาทอดครับ
อาจารย์ร้องอย่างว่าเราไปเขาไป
ทอดปลาเก๋า ต้มยำปลาเก๋า
วันนี้เรา
ครับต้มยำปลาเก๋า
เขาหัวลุงลิงแล้ว
ทอดปลาเก๋า เอฟเฟกต์มา
มันไม่ร้อนหรอเนี่ย ไม่มีเอฟเฟกต์เลยอะ
เอฟเฟกต์มายัง
เอฟเฟกต์ก็ฉี่เลย
<laughs> เออฉี่จ้าน้ำมันเพิ่งเดือด <laughs> ความสุขเล็กน้อยครับกับการทำกับข้าวในเรือ ดูกันยาวๆครับผมนะติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับผม
มา
พร้อมเพรียง เรียงหน้ากันแล้วนะครับมา
แจกช้อนแจกช้อนมา
ใครที่กำลังขับรถอยู่แวะข้างทางก่อนนะครับมากินข้าวด้วยกันก่อน นะ <laughs> ดูถนนหนทางดีๆนะครับแวะข้างทางกินข้าวด้วยกันก่อน นะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
บรรยากาศ
ต้มยำเราคนได้ยังตอนนี้
ได้แล้วตักได้
ไม่เหลือแล้วล่ะ
ตักกินเลย
ที่แรกเงี้ยเขาบอกว่าห้ามคนว่ามันจะอะไรนะยังคาวอะนะครับเป็น
เดียวหมด
คาวเดียวหมด
มา
ครับไหน ไม่เกรงใจแล้วนะ
เอาเลยซัดเลย แม่ยายนางกินข้าวกันครับ
ไปก็ได้มี เฮ้ย หาชิ้นก่อนชิ้นก่อนโอ้ย ลากไปไหนก็เจอ
ตัดเสร็จลวกแล้ว
นะครับ
เดี๋ยวลงนะลงนะ
แวะข้างทางก่อนนะครับนะค่อยรับชมคลิปกันต่อมากินข้าวด้วยกัน ปาบ เป่ายังครับร้อนนะ
ไปจะกินตอนเย็นพอดีเลย
<laughs> เอาอย่างกิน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 
นะครับ
ตกเองทำเองกินเองแน
กินเองแน่นอน
่ เนี่ยก่อน
ล้วนๆ ใส่มา
สุดยอดนะบรรยากาศ
น้ำจิ้ม เนี่ยมาครับไต่มา
มาครับมา
อันนี้น้ำจิ้มน้องอันนั้นนั่นเนี่ย บอกว่าพี่
น้องปลาหมึกใช่ไหมน้องปลาหมึกใช่ไหม
บอกว่าพี่จะไปตกปลา
น้องปลาหมึก
เอาน้ำจิ้มเผื่อพี่ด้วยนะ
นะครับ
น้องปลาหมึกนะตรงไอ้นั่นนะหมู่บ้านนั่นนะ
หมู่บ้านไหนอ่ะ
หมู่บ้านอะไรนะเตือนสุขอ่ะใช่ไหมตรงธนาคารอ่ะ
ต้มยำปลาเก๋า แซ่บหลาย
ตายยัง เดี๋ยวผม
ต้มยำน้ำข้นพริกเผา
นี่คืออะไร
อะไร
เห็นไม่มีเสียงเลย มันตึกตึก
กลางคืนยังร้องเฮ้ยอีกเหรอ กินก่อนเนี่ยมันเป็นทุกข์ มาปล่อยเบรกกันไว้นะครับแล้วก็มากินข้าวกันก่อน
ใช่ จานวานหยิบน้ำให้เขาดิ
เนี่ย
เดี๋ยว
กินข้าวกินข้าวเดี๋ยวเบ็ดให้มันถ้ามันอยู่มันก็อยู่คาเบ็ดนั่นแหละ
ข้าว
นั่งไม่ถนัด บังหน้าเฮียอีก เนี่ยไปอยู่หน้ากล้อง เออ นี่แหละครับชีวิตในเรือ
ไข่เจียวเนี่ยอร่อยตอนอยู่ในเรือนะครับ
น้ำ ในน้ำครับ
ขอบคุณครับ ต้มยำปลาเก๋า
น้ำจิ้ม
ไข่
จิ้ม รสเด็ดมากเลย
ไอตอนที่เรา ทำครัวปลากันอยู่ตรงนี้นะครับที่นอนเราก็จะอยู่ตรงนี้ ที่กินเราก็จะอยู่ตรงนี้จะกองกันอยู่ตรงนี้แหละ นะครับกินก็อยู่ตรงนี้ เก็บปลาเต็มอยู่เลย แล้วเฮียเขาบอกว่าจะนอน
ล่องลอย
เอา
กลับไปบ้านกินปลาเต็มตัว
ว่ายน้ำไม่จมแล้วป่ะ ฮะพี่กรณ์ว่ายน้ำไม่ต้องกลัวจมนะ
เก็บปลาเต็ม
เรามีเกล็ดแล้ว เป็นปลาแล้ว
ได้ยังปลาเก๋า
ยังไม่ได้เขาเลย
ไม่ได้ทั้งวันเอาปะเกายังไม่ขึ้นสักตัวเลย
แล้ว มือใหม่เดี๋ยวก็เก๋าเดี๋ยวก็เก๋า อย่างเงี้ยเดี๋ยวพูดกันนะ5 ตัวมีหลักฐานอยู่อะไรครับยังเป็นกังวลอีกเหรอ
แล้วคุณแล้วผมก็แซงแล้วน่ะ
เสียงอะไรเนี่ย เสียงโทรศัพท์นี่เอง
ครับ อร่อยมาก บอกแล้วคราวเดียวคราวเดียวหมดครับ เป็นไงครับ
สุดยอดครับ
สุดยอด บรรยากาศ <laughs> คราวเดียวครับคราวเดียว เยี่ยมเลย นะครับ ยาวกันไปครับนะครับเดี๋ยวไปชมกันบรรยากาศเราก็จะตกปลากันต่อ นะครับ
ยันว่างครับ
ยันวางนอนใช่ไหม
นอนครับ
<laughs> ยาวๆกันไปครับ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วด้วย
ครับ เดี๋ยวไปชมคลิปยาวๆในช่อง YouTube นะครับ สบายๆบรรยากาศในเรือก็จะประมาณนี้แหละครับ